ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่านนะโมทนา มันหนาวตอนใกล้ตอนสวดเสร็จเนี่ย รู้สึกหนาว ก็ วันนี้โยมได้รับศีลกับใครบ้างเนี่ยมาช้าใช่ไหมไม่ได้รับนะ รับพระพุทธนะก็ได้สมาทานได้นะ เรียกว่าสมาทานวิรัต การรับศีลเนี่ย เขาแบ่ง มีสามประเภทนะเรียกว่าสมาทานวิรัตงดเว้นด้วยการสมาทานอย่างญาติโยมสมาทานด้วยวาจาจากพระจากพระพุทธที่บ้านก็ได้ ต่อหน้าพระพุทธ สมาทานวิรัต แล้วก็เจตนาตั้งใจ ว่าจะรักษาศีลนะวันนี้จะรักษาศีลก็เป็นได้ แต่สำหรับพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นเบื้องต่ำเขาละได้เองโดยไม่ต้องสมาทาน ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ทุจริตในกามไม่พูดปดไม่ดื่มสุราเมรัยเขาละโดยอัตโนมัตินะพระอริยบุคคลเนี่ยไม่ต้องตั้งใจเลย เนี่ยเป็นธรรมชาติ ก็ต้องขออนุโมทนาทุกท่านนะ ที่ ตั้งใจมารู้ว่าวันพระนะวันนี้ก็ แรม14ค่ำเดือนอ้าย อีก7วันก็จะ สิ้นปีแล้วนะ วันที่8ก็ปีใหม่แล้ว เรียกว่าปีใหม่มีซะดีกว่าปีเก่าซะแล้วกัน พืชมีเงาครบปีทวีหัวทั้งขนาดและจำนวนล้วนเกินตัวว่าอย่างนั้นปีใหม่อะไรก็ อ่านใหม่หมดแต่เป็นคติคำว่าใหม่เนี่ย ก็ใหม่หมดนะแต่บางอย่างก็ต้องเก่าไว้บ้าง <laughs> ยังกับว่า ครอบครัวบอกก็จะมีใหม่แล้วต้องมีใหม่ก็ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ บางอย่างก็ใหม่เช่น สิ่ง อะไรที่เก่ามาแล้วในทางที่ไม่ดีนะเราก็ตั้งใจใหม่นะ อะไรที่ผิดพลาดแล้วก็เริ่มเป็นนิมิต ดังที่เคยพูดไปแล้วว่า วันเวลาเนี่ยคนในสมมุติขึ้นมาเองว่าวันนั้นวันจันทร์วันนี้วันอังคารนะสมัยก่อนเขาก็เรียกวันจันทร์อังคาร แล้วที่เขาบอกมีข่าวเรื่อง วัน 2012 เนี่ยคือพ.ศ. 2555 เนี่ยวันสิ้นโลกเขาก็สมมติขึ้นมาเอง เขาบอกว่าปฏิทินมายันของปฏิทินมายาของพวกมายันเนี่ยเขาเห็นปฏิทินสมัยโบราณจารึก เข้าสิ้นสุดแค่2012แล้วก็ทึกทักคนก็ทึกทักว่าโลกใหญ่2012ก็คนเราสมมติขึ้นมาเลยก็สมมติสัจจะถามมีความสำคัญไหมความจริงโดยสมมติก็สำคัญ อย่างญาติโยมจำหานี่มหาอาทิตย์นี่สำคัญนี่เป็นสมมตินะ ญาติโยมเจอท่านท่านนั้นท่านนี้เนี่ยเราจำไว้ก็ดีแล้วหรือว่าทำมหาอะไรคิดต่างๆสมมุตินี่ก็มีความสำคัญใครจำสมมุติได้มากท่านนายกก็เป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิต เรื่องสมมุตินี่ก็มีความสำคัญ นะ แต่ นี่ก็คือสมมุติว่าเป็นปีใหม่ นะปีใหม่กันแต่ในปกติแล้วก็ ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้นก็เป็นกลางวันอาทิตย์ตกพระจันทร์ขึ้นก็เป็นกลางคืนก็หมุนเวียนไปนะ โดยที่คนสมมติว่าวันนั้นจันทร์อังคารเดือนชื่อเดือนนี้ อย่างคนไทยเราก็มกราคมฝรั่งก็ January เนี่ยชื่อก็ต่างกันอยู่แล้วก็สมมติต่างกัน นี่ปีใหม่ปีใหม่ไทยเราจริงๆก็คือวันสงกรานต์ เดิมทีนะ วันสงกรานต์คือเรียกว่า เริ่มฤดูร้อน นั่นก็คือ วันปีใหม่ของไทยนะ ก็ตรงประมาณกลางเดือนเมษานะ แล้วก็ ย้ายมาวันที่1 เมษา ในยุคหนึ่งนะ แล้วก็เพื่อให้สากลก็เลยมาเป็น1 มกราสากลทั่วไป สำหรับคนต่างประเทศเขามีวันคริสต์มาสสิ้นปีก็คือวันที่25 ตุลา เนี่ยอันนี้ก็คือสมมติกันนะแต่มีความสำคัญ ก็อย่างที่ท่านบอกเรา พืชมีเงาครบปีทวีหัวเนี่ยครับทั้งขนาดและจำนวนรุ่นเกินพอปีใหม่อะไรมันเจริญหมด เพราะฉะนั้น วัยของคนเราก็เจริญ แต่ว่าถ้าวัยเจริญอย่างเดียว นี่ก็ ท่านก็ต้องเลยต้องมีกิจกรรมมีอะไรมีรู้สึก กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย ก็มีกันทุกที่ มีกันทุกชาติ ก็สังสรรค์กันมีจุดพลุจุดอะไร เป็นที่เรื่นเริงบันเทิงนะเรียกว่า ใจมีความ คลึกครื้นบันเทิงก็เป็นความสุขได้ นะก็เป็นความสุข แต่ว่าในความคลึกครื้น บันเทิงนั่นเนี่ยเราก็มีความสุขแต่ถ้าว่า ประมาทพลาดพลั้งก็จะเป็นทุกข์สนักเหมือนกัน นะไม่ว่าในเรื่องอะไรก็ตามถ้าว่า มีความประมาทพลาดพลั้งอยู่รักสนุกก็จะเป็นทุกข์สนัด เพราะฉะนั้น การจะทำกิจอะไรก็ตามถ้าว่าไม่ทิ้งธรรมะ หรือไม่ทิ้งหลักนะ เรียกว่ามีแต่ความเจริญ นะสมดังคำที่ว่าธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ ชอบธรรม นะเป็นผู้เจริญ แต่ว่าถ้าเราจะ มีความคึกคืนอะไรแต่ว่าทิ้งธรรมทิ้งธรรมะแล้วเรียกว่ามีความเสื่อมดังคำที่ว่าธรรมเทศสีปราภโวผู้ชังธรรมรังเกียจธรรมะเนี่ยก็เป็นผู้เสื่อมสังเกตแค่นี้ว่าผู้เจริญผู้ไม่เจริญรู้ได้ง่ายรู้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นชาวไทยเราจะทำอะไรก็ตาม ปรารภเรื่องอย่างนี้เลยนะมีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา งานแต่งงานเมื่อเช้าไปงานแต่งเขานิมนต์ไปแล้ว โรงแรมริเวอร์ไซด์งานแต่งก็นิมนต์พระก็ต้องปรารภการให้ทานในยกตัวอย่างการให้ทานต้องขอศีลก่อนก็เป็นเรื่องของชาวบ้านแท้ๆเลยงานแต่งงานเนี่ยพระไม่เกี่ยวอะไรหรอกแต่ก็เพื่อที่ว่า จะได้มีธรรมะ นะว่าต้องมีการให้ทานนะ ฝ่ายเจ้าภาพจะเป็นพ่อแม่ก็บอกสอนลูกนะนี่ต้องรู้จักให้ทานรักษาศีลเนี่ยทำนองนั้นนะ อันนี้ก็อะไรก็ตามเพราะฉะนั้นปีใหม่ที่วัดพระคณีนาถปีนี้ ก็มีเช่นแล้วมาเราก็มีใน 2-3 ปีแล้วนะก็มีกิจกรรมอะไรก็ มีกิจกรรมต้องมีกิจกรรมก็เลยว่าเป็นพิเศษ ก็เลยว่าเป็นอภิลักขิตการสมัยที่ บุคคลจะพึงกำหนดให้เห็นเป็นสำคัญเราจะปล่อยว่าปีใหม่ปีเก่าเหมือนเดิม มันก็เลยว่าไม่อินเทรนนะไม่ทันสมัย นะมันก็ต้อง ปรับประยุกต์เข้าได้แต่เราก็ต้องมาในแนวพระแนววัดใครจะว่าคำคลึกก็เอาเถอะ ใครจะว่าคำคลึกก็ได้ เราว่าแต่ว่า ไม่คลึกไม่คำคลึก เรียกว่าธรรมเมธิตังนวิจหาติกิติเกียรติย่อมไม่ละทิ้งผู้ตั้งอยู่ในธรรม นะเกียรติยศไม่ละทิ้ง นะแล้ววันนี้ แม้ที่ศาลกรุงเท่ากงเขาก็มีกิจกรรมนะแล้วก็โดยโยมบางวันโยมก็ไป อาจารย์สมหมายแล้วก็ไป แล้วก็มีกิจกรรมทุกที่นะไม่ว่า จะเป็น คนไทยเชื้อสายจีนเชื้อสายฝรั่งแล้วก็มี คนไทยเราเนี่ยดีอย่างประยุกต์ได้ทั้งหมดเลยเรียกว่าจะเป็นงานบุญกุศลเนี่ยประยุกต์เข้าได้หมดเลยนะ อันนี้มันจะดีนะถ้าว่าคนไทย รับเทศกาลทั้งหมดคริสต์มาส ตรุษจีนรับหมดแต่ว่าทำในทางที่ดีนะแต่ถ้าเรารับกินเหล้าทุก งานก็อย่างนั้นก็ไม่ค่อยดีมีเหล้าเมาทุกงานเลยตรุษจีนก็เมา สงกรานต์ไทยเราก็เมาปีใหม่ไทยก็เมาปีใหม่ฝรั่งก็เมาแล้วก็ไม่อันนั้นก็ไม่ใช่วิถีพุทธนะ วิถีพุทธคือ ทำด้วยความรู้ ทำด้วยความตื่นทำด้วยความเบิกบาน ความจริงเนี่ยในใบบอกว่าสวดมนต์ต่อชะตาเนี่ย เราคือเราทำความดีทุกอย่างก็ดีเองอย่างท่านสาธุชนเราทำความดีเนี่ยไม่ต้องที่จะไปร้องหาผลเหมือนกับเราทานข้าว เราไม่ต้องเรียกร้องว่าเราจะต้องอิ่มมันอิ่มโดยเองเพียงแค่ว่าเราทำเหตุให้มันตรงเราทานข้าวนะเราหิวนะเราทานข้าวมันอิ่มมาเอง เหมือนกันถ้าเรา ทำความดีหรือว่าทำอะไรก็ตาม เราไม่ต้องเรียกร้องผลมาเอง กลัวแต่ว่าเราจะไปเรียกหาผลโดยที่ไม่ทำเหตุ หรือว่าทำเหตุอย่างหนึ่งแต่เรียกหาผลที่ไม่ตรงอย่างหนึ่ง เนี่ยเราก็เลยผิดพลาดแล้วก็เลยทึกทักว่าทำดีไม่ได้ดี นะเหมือนอย่างที่ว่าเราทำทานเนี่ย เราได้ อย่างน้อยกำจัดความตระหนี่มัจฉริยะในใจได้เรียกว่าได้ขนาดทำเลยนะ แต่ถ้าไปหวังผล เอาทานโทษหวังผลถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย หวังผิดกันแล้วเมื่อผลนั้นมาให้เห็นอาจจะได้โดยเองด้วยได้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งอาจจะได้ทางอื่นแต่ผลแห่งทานมีอยู่อย่างน้อยในเบื้องต้นได้ที่ใจเนี่ยกำจัดมัจฉริยะความตระหนี่ได้ ท่านบอกว่า ทานันจะยุทธังจะสมานมาหุ นักปราชญ์กล่าวว่าการให้ทาน กับการลบเนี่ย มันเสมอกันนะคนที่จะให้ทานได้ไม่ธรรมดาหรอก มันก็จะลบเนี่ยต้องลบชนะข้าศึกถึงให้ได้ตรงน้องนั้นนะ เพราะฉะนั้น ท่านสาธุชนมาในวันนี้นะ ก็ เป็นวันพระไม่วานโยมก็มากัน นะมากันที่วัดพระคณีนาถ ก็มาสั่งสมสมบัติ ภายในถามว่าญาติโยมมาเนี่ยโยมถือ